สบายดี สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีตอนกำลังจะเที่ยง ไปเลาะซื้อลำมันฮอดที่ฮอดบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย เลาะซื้อลำมันให้อ้ายฮอดบ่ได้ซ้ำ มาถึงบ้านแล้วเราก็จะไปดูคนงานปลูกมันก่อนเด้อ เบิ่งคนงานปลูกมันกัน จ้างคนงานสองคน สองหรือสาม นางซื้อในหมากแตงมาปลูกนำ แล้วจะไปปลูกหมากแตง ลำมันก็เป็นราคา ลำละ 5 บาท ฮั้วบ่ ก็จะพาเพิ่นหนิบติ นอกฮั้วนี่ สิปล่อยงัวอยู่แล้วแม่นติ มันเกินบ่นี่นะ ฮะ อันนั้นแหละจังหวะก็เฮ็ดให้มันแล้วตามแดนแล้ว สิได้สิเฮ็ดหลายเทื่ออีก บ่ เขาเจ้าไถออกมาเกินบ่นี่นะ เกินคู่หนึ่งบ่
สองคนแล้ว
ก็ต้องนิบสองคู่ลุม จะฟ้าเราดิบเป็นนิบเบิดแล้วบ่จ๊ะ
นิบเบิดเลย
จะได้นิบเบิด อาจจะได้กู้ใหม่ได้สองคู่นี่ พรเป็นแดน แดนพอดี เพิ่นสิเน่ง อ้ายเพิ่นสิเน่งเฮ็ดฮั้ว ให้มันแล้วบัดเดียว ว่าบ่อนดินไผไหม้ แต่อยากปลูกหมากแตงเด้ ซื้อได้หมากแตงมาแล้ว นางปลูกแล้วบ่ ไถเกินมาสองคู่
โอ้ย มันขด จะเบิ่งดีกว่า
เออ พอดี พอดีเลยเห็ดหลักขัวใส่พอดีงาม กำน้ำพอดี อันนี้ เพิ่นไถเกินไปคู่สองคู่ เป็นแดน ดี คู่มันโพดโพ เอีย ไปเอาน้ำในตู้เย็นนะไป พอสิหิวว่าลืม น้ำเย็นในตู้เย็น หยับเอาน้ำตู้จักสองสามขวด ตัวเป็นน้ำแข็งนั่นน่ะ อิหยังคือหมุ่นไวทั้งงัวผ่าเลย อิหยังผ่า โอ้ย หมุ่นไวแท้เด้ มาเฮ็ดล่มไปแล้ว คือว่ากระดุดประวานนี่ก็เหน็บยาก คูมันพี่น้อง โอ้ย ฮอยหมาเตะ ไผได้มา
เนี่ย เนี่ยเอาไป
มาสองคนนี่นะ
นี่แหละ
สวนมันพี่น้อง สองมื้อสามมื้อมันแล้ว ห่างพอดีงาม ฮอดแต่คัตตาจารย์ เมื่อคืนนี่นั่น ทางพุ้นน่ะเปียก บ่อยู่อจอปุ่นปุ้ยอยู่ ปัดมาฮอดเวิร์ดคูดมันแห้งแกลดอยู่ อยู่ใต้บุรีก็ตกเบิดมื้อเบิดคืนเมื่อคืนนี่นะ
แต่ฝน ฝนแหละ เห็นฝน
ตกกาแซวๆ อยู่ ปลา ฮอดเมื่อกี้นี่นะ แล้วก็ฮอด เฮ็ดผัดข้าวปุ้นสู่กินนะ อยากกินผัดข้าวปุ้น ใส่แดนฮอดใส่พี่น้อง เอ้ย ไม้สักกระแดดินะ จักเม็ดวะ 30 เมตรบ่ 35 เมตรบ่
ฮอดบ่ 30 เมตร บ่ฮอดได้ข่อยนั่นน่ะ ในหม่องตอดำๆ ค่ะ
เพิ่นไถเกินไปสอง
ให้เราปักมาแล้วแหละลุง เห็นมัน
เออ เฮ็ดมันแล้วบัดเดียวนะ จะไปเฮ็ดหลายเทื่อ
เอาโลด เออ
ไปเฮ็ดหลายเทื่อหลายทีหลาย เฮ็ดบัดเดียวมันแล้วโลด
ของเขาบ่ฮู้เฮ้ย ปลูกห่างๆ มันลำมันบ่อยากพอ
พอดี
โอ้
มันตายแล้ว
อันนี้แหละข่อยปลูกถี่นะนี่นะ
มันตายแล้วเขาก็มาเสริม แค่ตัวใดตายแล้วมาเสียบแทน ตัวใดตายแล้วมาเสียบแทน จักติดจอติดใจบ่แตะมาเสียบแทน ความห่างน่ะพอดี ถี่หลายก็บ่เป็นหัว
ไปเบิ่งในห้องเบิ่งจะแนมไปดูในมีแต่ลำมันน่ะ
กะซ่างเขาบ่ ข้อยบ่ได้อยากให้ปลูกถี่เด้อข้อยนะ บ่เห็นบอกปีแล้ว แคมทางปลูกห่างยังก็เป็นหัวก็เด้อ ปลูกถี่หัวลูกแครอท
มันข่อยน่ะเบิดแล้ว
อยากห่างเลย อยากห่างโพดพี่นานี่ หาซื้อบ่ได้ได้เด้อลำมันนะคะ ลำละ 5 บาทผู้
บ่ห่างนะ จะเบิ่งในข่อยปลูก บ่ได้ห่างโพดแล้ว ผมมีแต่แบบนี้แหละ
อยู่ไทยเขาจะลำละ 6-7 บาท 8 บาท ลำมันเขาญาติกันซื้อ ลำมันเป็นราคา
บ่ ชุมหญ้าเราปลูกพอดีพอดี
พอดีแหละซ้ำนั่นนะ
ของข่อยน่ะห่าง ข่อยเห็นห่าง
พอดีงาม ตัวได้ตายจังมาเสริมเอา
แจ๊บแจ๊บพอดีพอดีเลย
พอดีพอดีงาม
เจ้าเลิกไปเลยย่า
หากอย่าเอาลงเลิกเลยนะ
เออ เจ้าลงเลิกโพดนะ เออ นั่นแหละ เจ้าเห็นลิฟต์ เออ เจ้าอยู่ลงลิฟต์โพดอันนี้นะ
พอดี เลิกหลายบ่เป็นหัว ก้นยาก
เบิ่งดูนะ นั่นน่ะ เห็นบ่พี่ พี่ ผู้นี้ยังไปเบิ่งดูเจ๊นี่
ใช่
ข้างล่างในท้อง
มันลำสาร
บ่ พอดีเลย
ก็ซ้ำไปแล้วสองข้อ
เอาลงเสียลงดู อ่ะ พอดีนะ ฉันจะปลูกนะ อย่าลงเลิกไรอ่ะ เอาตั้งๆ ไว้
สองข้อเราก็ได้ เพื่อดินยุบลง
พอดีแล้ว เราเห็นนะ พอดี
พอดีแล้ว เพื่อดินยุบลง เดี๋ยวฝนลงมาแล้วก็ยุบวาบเลยดินนี่นะ <laughs> สิไปหาเห็ดกินกันแล้วพี่น้อง <laughs> เสร็จพันข้าวปุ้นสู่เพิ่นกิน เห็ดปลาข้าวปุ้นสู่คนงานกินก็จมหิวข้าวแล้ว คนงานก็เป็นผู้อื่นบ่ไกลดอก อันนี้ น้องอีพ่อ น้องอีพ่อ น้องผู้หลาบ่ ว่าเวลาเฮ็ดหยังสิมีแต่ใช้เพิ่น ว่าอยากให้เพิ่นมีเงินนะนะ เพราะเพิ่นบ่ค่อยมีอันนี้เนาะ แล้วก็สิมีผู้หนึ่งอีก ที่พอลล่านับถือ แล้วพอลล่าพ้อ พอลล่าสิมักยื่นเงินให้เพิ่นดอก เพิ่นก็บ่มีคือกัน อะไรพอจ้างเฮาก็จ้างเนาะ เพราะว่าอยากให้เพิ่นมีรายได้เนาะ โอ้ คูมันก็สุดเหล่ง สุดเหล่ง สุดสายตา เหลือแต่ดินอ้ายใหญ่บ่ได้ปลูก ฝนตกฮอดแต่บ้านติดกัน เมื่อคืนนี่ตกอยู่บ้านแม่น้องตี้ก็ตกเบิดคืน เบิดบ้านนี่บ่ตก ฮ้อนอบอ้าว นางฟ้าวมา นางคิดฮอดต้นไม้ นางย้านต้นไม้นางตาย ย้านบ่มีคนหดต้นไม้ให้ ก็เลยฟ้าวมา ก็พอดีแล้วเพิ่นมาไถสวนให้เลย ก็เลยได้ปลูกมัน จ้างเพิ่นปลูกมื้อละแสน มื้อละ 200 บาท ครับ สันสิฝากบรรยากาศส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้อง ไปเฮ็ดกินสู่เพิ่นกินกันเด้อ สิเฮ็ดพันข้าวปุ้น อยากกินพันข้าวปุ้น แต่ว่าเป็นเมี่ยงหมูเด้อ เมี่ยงหมูจ้า บ่แม่นเมี่ยงหมู บ่แม่นเมี่ยงไก่ เมี่ยงหมู แม่นเมี่ยงปลาเผา โพดโพว่าแดด โอเคครับพี่น้องครับ สบายดีจ้า สบายดีสุขุสุขคนเด้อ